สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับมื้อนี้มีคำถามสิมาถามบอสเนื่องจาก FC นะครับเพิ่นถามมาหลายครับว่า เป็นหยังคือโพสต์คักโพสต์แหน่แท้ FC สิปั่นให้สิฟังให้ก็บ่ได้ฟังเป็นจั่งใดเป็นหยังคือโพสต์
เอา สวัสดีครับ คือบ่แห้งบ่ได้เนาะ
<laughs>
บ่ให้บ่กระโชกโหกห้างเนาะ
ดังแล้วเด้
ครับต้องบอกคอยนุ่มๆครับคือศิลปินตัวท็อปแล้วเด้
<laughs> อ้าว
ศิลปินตัวท็อปแม่นบ่ล่ะวินาทีนี้เด้
อา
หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นนะ
YouTube มีเวลาล้านช่องเด้
นะ
หนึ่งไหม
อืม
แต่เว้าก็บ่ผิดเด้แม่นบ่ล่ะแต่ความจริงแม่นบ่ล่ะ
แม่น <chuckles>
เว้าบ่ให้เกิน60เดซิเบลเนาะ
บ่เกิน60
ครับ
อืม
เอาวางได้ครับ
ว่า FC เพิ่นว่าสิฟังเพลงก็ฟังบ่จบจักเทื่อ ต้องได้หันมาเบิ่ง เฟซบุ๊กส่วนตัวของ หนุ่มโจเป็นหยังคือโพสต์คักแท้
อ๋อปั้นไปกับปั้นไปครับในส่วนของปั้นวิวเนาะในส่วนของโพสต์มันเป็นการสั่งสีสันจะหน่อย
<chuckles> <chuckles>
หรือมันเป็นการที่แบบว่า ถามหน่อยว่าเพื่อนในเฟซแต่ละคนเนี่ยคนติดตามตั้งหลายแสนหลายหมื่นคน
อืม
แล้วก็คนติดตามสูงสุดก็คือ 5,000 ใช่ไหมล่ะ
อา
เพื่อนนี่ก็คือ 5,000 บัดนี้บางคนบ่ได้เห็นเฮาทุกโพสต์เด้ บางคนมาประจำว่าเปิดเฟซค่อยมาเจอโพสต์เราสมมติว่าเราโพสต์ไป10โพสต์20โพสต์อาจจะมาโพสต์เราที่โพสต์ที่17โพสต์ที่5พอดี
อืม
โพสต์ที่6พอดี เราก็โพสต์ทั้งขาประจำขาจรดู
<chuckles>
โพสต์ Facebook มันผิดกฎหมายไหมครับ ไม่ได้ผิดนะครับ
เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ฟังไว้ครับพี่น้องครับ
โพสต์ Facebook เขาบ่ได้ขีดเขียนด่าผู้นั้นด่าคนนี้เด้
แม่นครับผม
มันเป็นการเราใช้ Facebook เพื่อมาโฆษณาเพื่อสร้างสีสัน
ไม่ได้เสียเงินด้วย
สร้างรอยยิ้ม มันเป็นพื้นที่ของเราด้วย
อา
เป็นแพลตฟอร์ม อีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ให้เราได้มีโอกาส present ตัวเอง นอกจากผู้ใดสิ present ลักษณะใดแค่นั้นแหละ กระมวลนี่แหละ กระเบิดมือแข่งกับโจแม่นบ่
<laughs> ของผมเนี่ยผมนับเบิ่งแล้ว
ตั้งแต่ 3-4 ทุ่มเมื่อคืนเนาะ
<chuckles> 24 ชั่วโมง
นั่นแล้ว
ของผมนี่154
แม่ผมบ่ได้ไปนางของผมซื้อได้นี่
ของบอสนี่ก็น่าสิคูณ10ครับ บ่ต่ำกว่าพันน่ะผมว่าถ้าเป็นสมัยแต่กี้บล็อกแน่เนาะครับบอส
แม่
โดนบล็อกเดะ
โพดไรอ่ะ
โดนสแปมเลยแม่นถ้าเป็นแต่ก่อนจริงๆเด้พี่น้องครับถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ถูกบล็อกไปแล้วนะครับ สำหรับแพลตฟอร์มนี้แต่ซุมื้อนี้ก็ดีเนาะ มันก็เป็นตัวอย่างได้เดะเนาะบอสสำหรับแบบ ทุกวันนี้ ศิลปินเนาะครับต้องใช้ social ให้เป็นประโยชน์
ตัวอย่างที่ดีมีให้เห็น
แม่นครับ
สิ่งใดที่ดีก็เก็บไปแต่ว่าสิ่งใดที่ลางเที่ยเฮาก็
อืม
เอากาแบบ เกี่ยวกาดจังเลยกะอันไหนกะการบ่ไอ้สิ่งที่บ่เป็นตัวอย่างก็บ่ต้องเป็นตัวอย่าง
อา
เชื่อไหมว่าบางคอนเทนต์
อา
หรือบางโพสต์ ผมจะส่งให้ลูกทีมผมเลยเด้ ผมจะคัดลอกสีโพสต์ไว้เราไปโพสต์ในกลุ่มห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด
อืม
นี่คือหัวหน้าทำเพื่อเป็นการโปรโมทโฆษณา
อืม
เออ หัวหน้าทำเพื่อเป็นการสั่งสีสัน
อืม
สันบ่เก่าพ่ออย่าไปเฮ็ด
อา
อันนี้หัวหน้ามาสายแบบนี้แล้วประมาณนี้แล้วสิคือสั่งสีสันคือหยอกคนใดแล้วสิ
อา
สรุปทีมไปเฮ็ดบ่ได้เด้บ่นี่เขาเรียกว่าวัยวุฒิไม่พอยังไม่ถึงไงสิพลังวัด
ไม่ได้
บ่ถึง ไปแสดงกล้ามดากบ่ได้เด้
<chuckles>
ทั่วโลกแบบนี้แหละ
ทั่วโลก
แต่เราสามารถบางครั้งกูจังสั้นกูจังที่อันนี้เพราะว่าบางครั้งมันด้วยวัยวุฒิของเราด้วยเราอยู่กับโซเชียลมานานบางครั้งก็คือด้วย
ได้ ครับ ครับ
ที่แกมหยอกกับ เรารู้จังหวะมัน
อา
จังหวะถอยจังหวะยับจังหวะแล้วแต่จังหวะของมัน
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกๆคลิปก็คือเพื่อกัน สีสันนั่นแหละ
ประชาสัมพันธ์ด้วยสีสันด้วยเนาะ
แมนแมน
บางคนก็ ถ้าเราจริงจังหลายก็โอ๊ย จริงจังหลายโพดเพราะว่าซุมื้อนี้คนเราก็ชีวิตก็เครียดพอแรงแล้ว
โอ้อ่านไปยิ้มไป
แม่น
หัวเราะไป
ด่าคนจั่งใดให้คนหัวเราะ ก็มีแต่หนุ่มโจล่ะครับพี่น้อง <chuckles>
แมนอยู่บ่
แม่น
ข่อยเคยด่าคนอยู่บ่เดี๋ยวเอาสาธิตให้สันด่าแบบนี้เอา
เออ ด่าคนจั่งใด
ข่อยบ่ฮู้เด้ด่าแบบนี้
<chuckles>
นี่
โอ๊ย
ข่อยด่ามาในบ่สู่ฟังนี่ซั่น
พิมพ์กูพิมพ์มึงจั่งใดคนหัวเราะโคบๆ
บ่
<chuckles>
แม่นอยู่บ่
แม่นแหล้วเนาะ
ยกตัวอย่างให้แหน่เช่นผู้ใด
โอ๊ยเปิดฟังเดี๋ยวผมอ่านให้เบิ่งอันใดกูกูนี่คือถ้าคนบ่รู้จักเราจริงนี่ก็คือว่าล่ะเนาะ เขาเจ้าก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเป็นคนเกรี้ยวกราดทำไมเป็นคนพูดจาไม่สุภาพ
อ่า
น่ะ
อ่า
แต่ที่ไหนแล้วมันก็คือ อีกในแง่มุมหนึ่งเนาะถ้าผู้ใดได้มาสัมผัสหรือว่า ติดตามอยู่ตลอด ในส่วนของการ ใช้ social ของบอส อา
มันเป็นลูกเล่นของเรา
แม่นเป็นคาแรกเตอร์ของบอสที่มาแนวนี้
character ถามหน่อยสิน้องโจสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจ
<chuckles> แต่ว่าตอนนี้ต้องเอาแนวนี้ก่อนเด้มัน
ใช่ครับตอนนี้มันมาแบบนี้ก็ต้องใช่ครับตอนนี้มันหนึ่งมาแรงมันตัวท็อปแล้วเนาะ
เราเป็นตัวท็อปอยู่ เรา <chuckles> เออ
มันก็ต้องไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกันไม่ได้
เพราะว่า <chuckles> เพราะว่าขึ้นเวทีมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่ชุดเหลี่ยมยาบๆเด้อครับพี่น้องต้องใส่สูท นะครับ ขึ้นเว
นุ่ม วันนี้สุภาพนุ่มขนาดนักแซวก็แม่ปกติ
<chuckles> <laughs>
วันนี้ก็ยังทำไม่ได้เลย
ไม่ได้
ไม่ได้เราเป็นตัวท็อปแล้วไม่ได้ไม่ได้
งั้น มันเสียภาพพจน์
เราหนึ่งมาแรงมัน
มัน
ไม่ได้
<chuckles> มันเสียภาพพจน์
number one แม่เรา number one แม่
<chuckles> บางคนนี่ซีเรียสอีกเดะนี่
เออ
บางคนขิวหนักกว่าอีกโอ๊ยคือคุยแท้บัดว่าอีกเดะบัดนี้
เออ
<laughs> หนักใจอีก <laughs> มันเว้ายากเนาะถ้าสมมุติว่า
มันอยู่เส้นบางๆไหม
แม่นครับ
เส้นบางๆนะ
ถามว่า ขิวจั่งใด เป็นหยังคือได้มาลัยหลายแท้ขิวปานใดคนเป็นหยังคือเบิ่งคักแท้
ขอบคุณครับวันนี้ว่าที่ว่าเอาได้มาเนี่ยกันหลายคนเลี้ยงสาวมาเนี่ยคนไหนเนี่ย
เนี่ย โอ๊ย มีฮอดบักลำไย มีฮอด ข้าวเกรียบปลา
ก็ได้โพสต์สิเด้
เนี่ย ก็นี่ล่ะผมว่ามันก็สามารถ เขาก็เอิ้นว่าบางคนเพิ่นก็จนเปลี่ยนใจเดะ ผมอ่านคอมเมนต์อ่าน FC เพิ่นว่าที่แรกก็เข้าใจบอสผิด ว่าเป็นคนกระโชกโฮกฮาก เนาะในคอมเมนต์บอสก็ได้ไปตอบอยู่ พอสัมผัสมาจักคราวหนึ่งแค่นั้นล่ะ จังกว่าเก่าว่าซั่น
ชิวเขาเข้าไปอีก
<laughs> ขิว
พ่อกับมาสัมผัสชิวไปเขาอีก แล้วก็อาบ้านชงบ้านชิวนี่
สิได้ขยายสังกะสีแล้วตอนนี้บ้านขิวก็ได้
เพื่อยังผมอยากรู้ว่าเพื่อยัง ไปพากันใครแห้งหามแห้งพากันลั่งเข้าไป
<laughs>
ลั่งเข้าไปเพื่อยังผมอยากรู้
แล้วประมาณ 80% คือ มีแต่ลูกทีมเจ้าของหมด <chuckles> เฮียหน่อยก็บ่เว้น
มือนี้อุตส่าห์พูดว่า เขาเสด็จดำรงชีพถือดำรงชีวิตถือ ผู้ใดหักผู้ใดชิวโอ้ชิวก็ได้วะ
<laughs>
ก็เลยโอ้ติ่งแห้งมาเลยตัวมือนี่
ครับ
แม่มือนี่ติ่งแห้งมาได้
อา
แม่นเขาต้องเข้าใจบริบทในการเป็นศิลปินตัวท็อปเนาะ
แม่นเราต้องนิ่งๆไว้ก่อนย่างเราสิไปแนมดินแนมหญ้าบ่ได้เราต้องแนมสูงสูง
แม่น
<chuckles>
บ่ได้เห็นว่าแต่เจ้าเห็นว่าแต่ซุมื้อข่อยหาแล้วค่อยเด่นวันนี้ข่อยร้องเพลงข่อยก็นุ่มรอเด้
บ่ได้เดะ
นุ่มรอเห็นว่าแบบ
เออ แต่ว่ากล้องนี่ก็กล้องมือถือบ่ค่อยดอกบ่ค่อยเบิ่งบ่ค่อยแนมต้องแนมไปแต่กล้องโปรกล้องหลัก
โอ้ยกันยังสั้นตัวเนาะ
กล้อง <chuckles>
สั้นแล้ว
สิมาแนมกล้องมือถือบ่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มัน <chuckles> ถ่ายออกมาบ่งาม <chuckles>
บ่ได้ โอ้แต่มื้อนี้คนกินการเด้ อยู่ในห้านบ่
ว้าย
ถึงยืนหนึ่งกันบ่แล้วก็ร้องสดๆแม่ยืนหนึ่งแม่นเขาโอ้หน้าห้านแม่
อา ม่วน <chuckles>
สิบ่คืออยู่บ่เพลงนี้
ฮ้วย
เกี่ยวเก่าเกียนการเลยเด้อ
วันที่28เนี่ย
มา
โอ๊ยขนลุก ขนลุกตั้งแต่ว่า อาจารย์เพชรสหรัฐวันที่28เนี่ยนี่แหละผมขนลุกแรงเลย
เจ้าที่พลาดเยอะว่าไป
บ่พลาด
บ่ไปบ่ได้
เตรียมลาไว้แล้วไป เสียวเสียไปให้เลาอยู่เสียเลาขาดเลาว่า <chuckles> เห็นบ่พี่น้องขนาดกินซุมื้อนี้ก็ต้องกินคำน้อยๆเดะอ้าปากแรงบ่ได้
รวม
มัน
เดี๋ยวมันจะน่าเกลียดเวลาออกภาพออกชื่อมา
<laughs> โอ๊ยตาย
ถ้ากินด้วยเดียวแบ่งเขากิน
ต้อง <laughs> แต่กี้นี่บักขามป้อมนี่โมมเลยบึ้บ
ทำไง หน่วยนึงไปแล้ว
หน่วยเดียว
มาใกล้คนไหนไปแล้ว
<laughs> ซุมื้อนี้สี่เละสี่เฉียงเลย
ทำยังไงวะเนี่ย
โอเคละพี่น้องครับสำหรับเรื่องโซเชียล ในการใส่
บ้องสางสีสันเนี่ยมีทั้งหลาย
ครับ
พี่น้อง
<laughs> เบิ่งดีนะ
เมื่อน้ำเบียร์น้ำงานกับพะแห้งแล้วล่ะ
นะ
ให้เขาไปมันซองเฟซน้ำจ่อยสางสีสันไป
ครับ ถ้าเบิ่งบอสโจ คือว่าถ้าเบิ่ง Facebook บอสโจเครียดนี่บ่จักสิว่าจั่งใดให้ 90% ขึ้นเลยว่ามีแต่ความม่วน
ถามว่าข่อยปวดหัวอยู่
นะ
ปวดหัวแต่ละปวดข่อยสิคิดเนี่ย ข่อยคิดว่า
คิดละโพส
ข่อยสิคิดหยังบ่นะหมู่เจ้าไอ้หมู่เจ้ายิ้มหมู่เจ้าหัวแค่นั้นล่ะ
<laughs> นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือการใช้โซเชียล ให้มันเป็นประโยชน์นะครับใช้ยังไงให้มันมีความสุข นะครับให้ได้มากที่สุดหลายคนก็จน
หลายคนว่า ผมเป็นบ้าบ่
นะ บ้าก็บ่แม่นบ้าผู้เดียวแหล้วเนาะคนติดตามก็ 440,000 450,000 ก็บ่แม่นบ้าฮอด 440,000
ซีซั่น7 แล้ว ซีซั่น7
โหน 470,000 แล้วสิ 500,000 ล่ะ
ยังหลายขึ้นหลายขึ้นไหม
นะครับ นี่แหละคือว่าแบบ หลายคนล่ะลองเข้าไปศึกษาเบิ่ง
บ้า
ผมให้เวลาเลยบ่เกิน เดือนหนึ่ง ถ้าไปเบิ่งแนวทางว่า บอสโจโพสต์เพื่ออะไร ทำไมถึงโพสต์แบบนี้พี่น้องสิฮู้เลย
สันพูดเราสำเร็จมีคนเห็นตามเขาดิบ่เนี่ย
แม่น เริ่มสิเป็นบ้าเป็นบอ
เอาเราตัวอย่างที่ดีมีให้เห็นก็เห็นไป
<laughs>
แต่สมัยสมัยที่ก็ไปแล้วเนี่ย
บ่ได้เด้
แต่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เรามัน <laughs> เราต้องเว้นไว้ก่อนช่วงนี้มันต้องสุภาพ
แมน แต่เมื่อกี้ดีนะเหนื่อยมากวันนี้
นะครับ
พอดีมีผู้จัดการเดินมาบอกคือหมดเวลาแล้วยูทูบเบอร์แบบต้องเคลียร์ออกไง
ไม่ได้ต้องเคลียร์
บอกเราต้องให้พักผ่อนบ้างศิลปินให้พักผ่อน
<laughs>
ทุกวันลงมาเวทีต้องไปสัมภาษณ์ต้องไปแบบทำคอนเทนต์อย่างแต่ว่าวันนี้แบบลงมาแป๊บเดียวก็
แต่ <laughs> เสื้อกั๊กก็บ่ถอดเด้
ลงแล้ว ดีนะผู้จัดการดีไงกับบริการปราโมทไง
มื้อนี้ นะ <laughs> เดี๋ยวกันเอาไป
สัมภาษณ์บริการได้ดีใจไหมอยู่ใกล้คนดัง
<laughs>
มีการรองรับในอะไรยังไงแบบไหนถามได้เลย
<laughs> เอาเว้าต่อเลย ความรู้สึกอยู่ใกล้คนดังเมื่อยบ่หรือว่าแบบ
ในการปฏิบัติตัวแบบไหนแบบไหนอีก
คนนั้นรู้จักอยู่เลยว่าดังเนี่ย คนนั้นได้รู้จักอยู่
บอกพี่นิกกี้บอกแนะนำนะครับ
เสื้อกั๊กก็ใส่บ่ถอดเด้ มันสิเสียภาพพจน์ต้อง
มันมัก
โอ้นี่เดี๋ยวโอ้ยถอดเก่งอยู่นี่ได้มาดิบ่ได้บ่ได้ซุมือถอดเก่งอยู่นี่ถอดปุ๊บปั๊บอยู่นี่บ่ได้
มันบ่ได้ <laughs> เสียภาพหลุด <laughs>
เกี่ยกัน
เพิ่นว่าจั่งใดก็ เพิ่นว่าจั่งใดก็เดี๋ยวอันว่าอิหยังก็อันขอติ๊บหนึ่งมาแลงแหมปิดเดียว
แม่น
แล้วแต่สิเฮ็ดมันบ่อยู่นี่ตอนนี้พอแล้วแล้วแต่
โอ้ย โอ้ย
ปล่อยวังๆไปเลย
ซาเราได้มาไล่คนเราไหม
ว่า <laughs> โอ้ยตาย
ขนาดมื้อนี้บ่เฮ้ยตั้งใจรับมาเลยดิมืออื่นมือแท้
อ่า โอ้มืออื่นมือแท้เล่นอยู่ไสก็
ยืนหนึ่งในใจแม่น
มืออื่นนะ
มืออื่นมันลำย่อน้องอินหาวมา
มืออื่นเล่นอยู่ โอ้ยรับเชิญอีกกลุ่มปิดอีก
แมนแมนแมน
LG บวกแดงเนาะครับเนาะ
แมนครับ
โอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้แหละครับเดี๋ยวมัน
แมนครับฝากไว้น้ำครับ
ภาพพจน์
แช่ในต่อครับไปดันต่อครับ ผู้ใดชิวกับบ่ได้ว่ากัน
ภาพพจน์แล้วสิหลุดออกก่อนครับตอนนี้ก็
แมนแมนเห็นแห้งบ่ได้ ยิงแห้งบ่ได้
<laughs>
เดี๋ยวอิมเมจภาพลักษณ์มันสิเสียก่อน
ครับโอเคครับพี่น้อง
ส่วน4-5ฮอนมือนี้เด้ครับ
ฮะ
บ่เป็นธรรมดาเด้ครับ
<laughs>
กระซ่างแล้วเสียงบ่ดีพี่น้องหลายอ่ะ ตีคนกับกูตีบ่เก่งหรอกกูใส่หมูหลายอ่ะ
ยิงปืนกับพ่อแม่นลูกๆหลาย
นี่ว่าแม่นแหละใส่ลูกว่านเนาะ
<laughs> โอ้
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะ
ครับพี่น้องครับอย่าลืมกลุ่มปิดครับ
แชร์ต่อกันครับไหลไปยอดวิวไหลไหล
นี่ ดันไปดันไป
ล้านหนึ่งมาแล้วล้านสองก็ต้องมา
ครับ
ไหลไป
ครับผมคลิปนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ